สวัสดีครับผมกุหลาบขาว ส.บุญยรักษ์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อม สองอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมยีราฟครับ
อยู่ที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
มีพี่ๆนะครับ
ตอนนี้เราอายุ
อายุสิบหกครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกเจ็ด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าแปดห้าเก้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เตะขาต่อยหมัด
วันนี้เลยต้องมาเจอก้าวหน้าเนาะ
ใช่ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ยังครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับผม ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
มวย มวยเท้ามวยเตะ
อ่ะวันนี้มาเจอก้าวหน้าวางเกมวางแผนให้ดี
ครับผม เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เนาะ
ครับผม
แล้วล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่รังสิต
วันนั้นต่อยกับ
แต่เพชรอนุรักษ์ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
เพราะนั้นเวทร้อยยี่สิบเอ็ด
อืม
ครับ
วันนี้ร้อยยี่สิบสองเนาะ
ครับ
เมื่อเช้าช้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
อ่าผ่านครับ
มาผ่าน
ครับผม
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครมาเดิม
ใช่ครับ
คุ้มมากี่กิโล
ผมมาสี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
หกสิบเอ็ดไฟ
คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากแฟนมวยทาง ร้อยเอ็ดช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ